ห้ามเด็ดขาด ถ้าคุณเป็นไข้เลือดออก ห้ามกินไอบูโพรเฟนเลยนะครับ เพราะอาจถึงแก่ชีวิตได้เลย ใครที่กำลังมีอาการไข้สูง หรือคนใกล้ตัวเป็นอยู่ โปรดตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีเลยนะครับ ถ้าคุณมีไข้สูงลอยแบบต่อเนื่อง ปวดเมื่อยตามตัวมากๆ โดยเฉพาะปวดกระบอกตา คลื่นไส้ อาเจียน หรืออาจมีจุดเลือดออกตามผิวหนัง นี่คืออาการของไข้เลือดออกครับ และเมื่อคุณมีอาการเหล่านี้ครับ สิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดก็คือ การกินยาแก้ปวดลดไข้ในกลุ่มไอบูโพรเฟนครับ หรือว่ายาที่อยู่ในกลุ่ม NSAID เช่นแอสไพรินครับ เพราะอะไรนะหรอครับ ยาเหล่านี้ครับจะไปรบกวนการทำงานของเกล็ดเลือดทำให้เลือดแข็งตัวได้ยากขึ้น ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วไข้เลือดออกเองก็ทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยมันต่ำลงอยู่แล้ว พอไปกินยาที่ทำให้เกล็ดเลือดทำงานแย่ลงอีกเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงของการเลือดออกในร่างกายครับไม่ว่าจะเป็นเลือดออกในกระเพาะอาหารหรือตามอวัยวะต่างๆ ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าคุณมีไข้สูง สงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออก ถ้าเราจะกินยาให้กินยาพาราเซตามอลครับ เพื่อลดไข้เท่านั้น และรีบไปพบแพทย์ทันทีครับ ห้ามซื้อยากินเองโดยเด็ดขาด ไข้เลือดออกเป็นโรคที่อันตรายครับ แต่เราสามารถรับมือได้นะครับ ใครชอบคลิปความรู้แบบนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมตั้มเบต้าด้วยนะครับ